บริษัท INNOVA LABORATORY หนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมการผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางแบบครบวงจรที่มีมาตรฐานระดับสากล ที่ได้รับความไว้วางใจจากบรรดาลูกค้านักธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์เป็นจำนวนมาก ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นบริษัทที่ครองใจลูกค้าเป็นอันดับหนึ่งและแนวคิดที่ต้องการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานระดับสากลและความโดดเด่นในเรื่องของนวัตกรรม บริษัท INNOVA LABORATORY จึงให้ความสำคัญตั้งแต่กระบวนการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ภายในแลบที่มีมาตรฐานเครื่องมือที่ทันสมัยและบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ เรายกระดับมาตรฐานการเป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางให้ทัดเทียมระดับสากลในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการออกแบบสถานที่ผลิตตลอดจนความปลอดภัยและความสะอาดของพนักงานในไลน์ผลิต กระบวนการผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานในทุกขั้นตอนตั้งแต่การตรวจสอบวัตถุดิบอย่างละเอียดก่อนนำมาผลิตการผสมสารและแปรรูปสารด้วยเครื่องจักรที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงการบรรจุสารแบบต่างๆเพื่อได้ผลิตภัณฑ์ที่มีรูปแบบหลากหลายแปลกใหม่ตลอดจนกระบวนการรักษาคุณภาพและยืดอายุของผลิตภัณฑ์ กระบวนการตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์แบบ High Quality Control โดยใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยเพื่อส่งมอบสินค้าที่ดีมีคุณภาพให้ถึงมือลูกค้าด้วยความพึงพอใจสูงสุด บริษัท INNOVA LABORATORY โดยทีมผู้บริหารและพนักงานที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเราพร้อมแล้วที่จะเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในธุรกิจผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางที่ครองใจลูกค้าทุกคนตลอดไป